มาซื้อยาครับ
เป็นอะไรมาคะ
คันครับ
แล้วไปโดนอะไรมาคะ
แขนเนี่ยโดนมดกัดครับ
ค่ะ
ส่วนขาเนี่ยหมัดกัดครับส่วนหน้าเนี่ยยุงกัดครับ
โอ้ยทำไมเยอะขนาดนี้คะทำไมปล่อยให้มันกัดนะคะ
เพราะผมอยากเป็นคนสามคันของคุณหมอไงครับ <laughs> สามคันเลยนะ <laughs> ได้ไหมฮะ
ค่ะ <laughs> งั้นเอางี้ค่ะเดี๋ยวหมอจัดยาให้แล้วกันนะคะ
ครับผมได้ครับ
นี่ค่ะ
วันนี้คุณหมอสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ครับผมเท่าไหร่ฮะ
100 บาทค่ะ
โอ้โห แย่จังเลยครับคือเมื่อกี้ผมเตรียมตังค์มา100ฮะแต่ตอนนี้มันเหลือแค่บาทเดียวครับ
อ้าวทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าคุณหมอน่ารักครับทำให้ผมเสียศูนย์ไปแล้วครับ คุณหมอน่ารักครับทำให้ผมเสียศูนย์ไปแล้วครับ
เอางี้ค่ะ
เอาไงฮะ
เดี๋ยวหมอจัดยาอื่นให้ละกันค่ะ